วันนี้ผมจะพามาดูโช้คแผงคอของรถ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ รุ่นล้อแม็กกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคันนี้ มันจะยาก หรือมันจะง่ายยังไง ก็สภาพนี้เราก็ ดัด ให้ ดูไม่รู้ก่อนนะครับว่า มันไปทางไหน ดัดตามสภาพไปก่อนครับยังไม่ต้องวัดไม่ต้องอะไรเลยครับ แต่ให้ดูไม่รู้เลยนะครับว่าไปว่ามันบิดซ้ายบิดขวาดัด ดัดให้ดู คร่าวๆด้วยสายตาไม่รู้นะครับ ดัดอัดได้เลยครับอาการนี้ ดัดจนไม่จนจนต้องใช้เครื่องมือวัดนะครับ การดัดก็มีแค่สามส่วนเนาะ แนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบแล้วก็ฉากฉากนั้นมีเป็นฉากของแกนโช้คกับฉากฉากของแกนแผงคอมีสองสองอย่างนะครับ แค่นี้แหละไม่มีอะไรเยอะกว่านี้ละ ช่วงนี้ก็ดัดดัดแนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบครับ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากครับมีสามอย่างครับ ดัดแนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบนะครับช่วงนี้ ดัดให้มันใกล้เคียงก่อนครับให้มันดูไม่รู้ก่อนนะครับว่ามันเอียงไปทางไหน เดี๋ยวค่อยมาวัดกัน ดัดไปเล็งไปครับ วัดแนวแกนโช้คแผงคอนิดนึง ใช้ไม้รองหัวน็อตหน่อยนะครับ ถ้าถ้าบางรุ่นมันไม่โดน หัวน็อตก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้ารุ่นไหนโดนหัวน็อตต้องใช้ไม้รองนะครับ ใกล้เคียงละเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่า ตรงไหนมันยังไม่ได้อีก ฉากของแกนโช้คฉากของ แผงคอระนาบ เรารู้คร่าวๆแล้วเดี๋ยวจัดไป เช็คแนวแกนโช้คแผงคอ แนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบมันใช้ center ร่วมกันอยู่นะครับ ได้ได้ทั้งสองอันนะครับไม่ได้ก็ไม่ได้ทั้งสองอันนะครับ เหล็กแป๊บใช้วัดแนวแกนโช้คแผงคอนะครับให้มันได้แนวเดียวกัน ก่อนจะวัดก็เล็งก่อนครับเล็งให้มันใกล้เคียงกัน ใช้ที่การเล็งเอา เพื่อว่ามันจะได้ยกขึ้นยกลงน้อยครั้งเลย ไม่เล็งก็ได้ครับแต่มันยกขึ้นยกลงหลายครั้งเกิน ฉากได้แล้ว แนวแกนฉากของแนวแกนโช้คแผงคอได้แล้ว ฉากได้แล้ว ทีนี้มันก็เหลือแค่ฉากของแกนแผงคออย่างเดียวก็จบแล้วครับ เนี่ยอันนี้คือดัด แกนแผงคอครับดัดฉากของแกนแผงคอ ถ้าดัดแฉกฉากของแกนแผงคอเสร็จแล้วก็เหมือนก็เสร็จแล้วครับ กลับไป recheck ครั้งสุดท้ายแล้วท้ายสุดก็จบเลยส่งงานเลย ยกเว้นแต่ว่ามัน recheck ไม่ผ่าน recheck ครั้งสุดท้ายท้ายสุดไม่ผ่านก็ต้องมาดัดกันใหม่ ถ้าเหลือแค่แนวแกน แผงคออย่างเดียว แนวแกนโช้คแผงคอระนาบมันได้ไปหมดแล้วนะครับฉากก็ฉากของโช้คก็ได้ไปแล้ว แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉาก เหลือแค่ฉากของแกนแผงคออันเดียวครับจบเลย เนี่ยครับฉากของแกนแผงคอตัวนี้ครับ ถ้าได้อันนี้คือเรา recheck ครั้งสุดท้ายแล้วท้ายสุดเลย ถ้าผ่านก็คือส่งงานถ้าไม่ผ่านก็กลับมาแก้ไขอีกรอบ อีกหนึ่งรอบนะครับ ไม่ต้องดัดเยอะมากนะครับเพราะว่ามันมันแกนคอมไม่ได้เป็นมากครับ ค่อยนวดค่อยดัดไปครับ ดัดเยอะเดี๋ยวก็ดัดกลับอีก ค่อยๆทำแต่งไปครับ ทำไปทำไปวัดไปครับ ถ้ามันแกนแผงคอได้คือจบแล้วครับไม่มีอะไรแล้วงานเสร็จเลย แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากสามอย่าง เหลือฉากของแกนแผงคออย่างเดียว อ่ะ recheck ครั้งสุดท้าย และท้ายสุด แกนโช้คเป็นไงบ้างได้ฉากไหม แกนโช้คได้ไหม เวอร์เนียได้ไหมระนาบได้ไหม เอ้างานนี้ระนาบทำไมไม่ได้อ่ะ งานนี้ น่าจะงานเข้าอะไรสักอย่างนะครับเนี่ย ระนาบไม่ได้นะครับเดี๋ยวกลับไปแก้ไขระนาบไป ลองขันน็อตที่มันเกิดอะไรขึ้น มันถึงเปลี่ยนเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปดัดระนาบกันใหม่นะครับระนาบคือ ล้อหน้ากับบังโคลนหน้าได้กากันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยครับ มันไปผิดพลาดขั้นตอนไหนอะ มันถึงไม่ได้ฉากอะถึงไม่ได้ระนาบอะ ก่อนก่อนจะดัดแกนแผงคอก็ได้หมดแล้วนะ น่าจะน็อตหลวม ยังไม่ได้ ก็ไม่ต้อง มีไม่ต้องกังวลไม่ต้องซีเรียสครับงานก็มีแค่สามอย่างครับได้ไม่ได้แล้วพอดี มากไปน้อยไปพอดีมีสามอย่างนะครับ มากไปก็ดัดเพิ่มแรงหน่อยน้อยไปก็ลดแรงนิดนึง พอดีก็ได้เลยมีแค่มีแค่นี้ทำงานอ่ะ ผมจะไม่ถอดแกนโช้คออกมาดัดนอกแกนแผงคอนะครับ ถ้า มันได้แล้วเดี๋ยวเรามารีเช็คครั้งสุดท้ายและท้ายสุดรอบสองกันนะครับ รีเช็คไปหนึ่งรอบแล้วไม่ผ่านครับ ไม่ผ่านเดี๋ยวเรารีรอบสอง พอไหมครับพอไหม โอเคครับ recheck ทั้งหมดอีกรอบหนึ่งนะครับฉาก เวอร์เนียร์ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอ การดัดโช้ค-แผงคอ ของ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ล้อแม็กไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ